สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีทุกๆท่านนะครับ วันนี้นะครับ น้องไก่ฝากแนวทางดีๆหวยลาวนะครับ กับหวยฮานอยนะครับงวดประจำวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ เป็นแนวทางเลขฝันนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ว่าชอบแนวทางของน้องไก่นะครับ ก็จัดไปแน่นๆนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ มีโชคมีลาภนะครับ ถูกหวยวันนี้นะครับ อ่านะครับ อยากรู้ว่านะครับ มีแนวทางอะไรบ้างนะครับ ก็ไปดูกันนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ สำหรับแนวทางหวยลาวนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้นะครับน้องไก่จัดให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ มีเลขนะครับ หนึ่งร้อย สิบเก้านะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ส่วน ชุดสองตู้นะครับ น้องไก่จัดให้นะครับ สิบเอ็ดนะครับ ชุดแน่นๆนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ น้องไก่ให้ แบบเม็ดเดียวนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ในทางต่อไปนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ หวย ฮานอยนะครับ สำหรับในทางหวยฮานอยวันนี้นะครับ เลขสามตัวบนนะครับน้องไก่จัดให้นะครับ หนึ่ง ศูนย์ สามนะครับ กับเลขสองตัวนะครับ ศูนย์สามนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ เป็นในทาง ชุดเน้นๆนะครับ อ่านะครับสำหรับในทาง วันนี้นะครับก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ มีโชคมีลาภนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอให้ มีโชคมีลาภถูกหวยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ขอลาก่อนนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ